อ่ะต่อไปข้อสี่นะคะอ่ะทำเหมือนเดิมเลย จำนวนนับ ที่หาร เจ็ดลงตัว มีเลขอะไรบ้างอ่ะต่อไปหาจำนวนนับ ที่หาร สิบสี่ลงตัวมีเลขอะไรบ้าง คุณลูกขอเขียนเป็นแบบนี้นะ จะได้เร็วๆเนาะ ต่อไปจำนวนนับที่หาร ยี่สิบแปดลงตัว มีเลขอะไรบ้างนะคะ อ่ะไปหาทีละอันเลยเนาะ อ่ะ เจ็ดก่อนมีเลขอะไรคูณกันได้เจ็ดบ้าง หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด สองได้ไหม สองคูณอะไรได้เจ็ดมีไหม ไม่มี สามคูณอะไรได้เจ็ดมีไหมคะ ไม่มีเนาะไม่มีแล้วเนาะมีแค่สองตัวนี้เนาะ มีแค่ หนึ่งกับเจ็ดใช่ไหมคะก็ตอบไปเลยหนึ่งแล้วก็เจ็ดแบบนี้เนาะ อ่ะต่อไป สิบสี่มีเลขอะไรคูณกันได้สิบสี่ไหม ก็คือหนึ่งกับสิบสี่ใช่ปะ อ่ะต่อไปสอง สองคูณได้สิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ใช่ไหมอ่ะต่อไปสาม สามคูณได้สิบสี่มีไหม อ่ะไม่มี สี่คูณได้สิบสี่มีไหมคะ ก็ ไม่มีใช่ไหม ห้าล่ะมีไหม หกก็ไม่มีใช่ปะอ่ะมีแค่นี้เนาะก็จะมีแค่ หนึ่ง สอง เจ็ดแล้วก็สิบสี่แบบนี้นะ อ่ะต่อไป ยี่สิบแปดเลขอะไรคูณกันยี่สิบแปด เลขอะไรเอ่ยหนึ่งกับ ยี่สิบแปดใช่ไหม อ่ะแล้วอีกสองกับเท่าไหร่ สองคูณยี่สิบแปด สิบสี่ถูกปะอ่ะเราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าสองคูณยี่สิบแปดถ้าช่องสูตรคูณเนี่ยมันมีไม่ถึงใช่ไหมหนูก็เอาสองไปหารยี่สิบแปดได้เลยนะ ก็จะเป็นสิบสี่นะคะ สามได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมสี่อ่ะ สี่คูณยี่สิบแปดสี่ เจ็ดยี่สิบแปดใช่ไหมห้าได้ไหมคะ หกได้ไหม หกหกสามหกหกสามหกหกห้าสามสิบไม่มีละเพราะฉันมีแค่นี้ใช่ไหมคะหนูก็ตอบกันเลยก็จะมีหนึ่ง มีสอง มีสี่ มีเจ็ด มีสิบสี่แล้วก็มียี่สิบแปดเนาะ อ่ะดังนั้นนะคะ ตัวหาร ร่วม ของ เจ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบแปดนะคะคืออะไรก็จะมีหนึ่งตรงนี้ มีอะไรอีกมีเจ็ด มีแค่นี้เนาะอ่ะก็ตอบไปเลยนะคะก็คือมันร่วมกันแค่เนี้ยเนาะก็จะเป็นหนึ่งกับเจ็ดนะคะก็ตรงนี้ก็เขียนเองเหมือนเดิมนะก็คือเขียนบรรทัดนี้ แต่แค่เปลี่ยนตัวเลขเป็นเลขไทยนะคะ อ่ะต่อไปข้อที่ห้าเนาะ ข้อห้าเลยนะ อ่ะ เขียนเหมือนเดิมเลย จำนวนนับ ที่หาร สิบหก ได้ลงตัว มีเลขอะไรบ้าง คือ ชึบ ตรงนี้ ยี่สิบสี่ ได้ลงตัวมีเลขอะไร แล้วก็สุดท้าย สี่สิบแปด จำนวนนับที่หาร สี่สิบแปด ได้ลงตัวมีเลขอะไรบ้าง ทำได้เนาะ อ่ะ ทำไปเลยนะคะ อ่ะ สิบหก เลขอะไรคูณกันได้ สิบหก หนึ่ง กับ สิบหก ใช่ไหม สอง คูณอะไรได้ สิบหก แปด ใช่ไหมคะ สาม ได้ไหม สาม คูณอะไรได้ สิบหก มีไหม ไม่มี สี่ ได้ไหมคะ สี่ คูณอะไรได้ สิบหก สี่ สี่ สิบหก เนาะ ใช่ไหม หมดแล้วเนาะ อ่ะ ก็ตอบเลยนะ ก็จะมี หนึ่ง มี สอง มี สี่ มี แปด แล้วก็จะมี สิบหก แบบนี้นะคะ สี่ มันซ้ำกันเราตัวเดียวเนาะ โอเค ต่อไป ยี่สิบสี่ บ้าง เลขอะไรหาร ยี่สิบสี่ ได้ลงตัว อ่ะ หนึ่ง กับ ยี่สิบสี่ นะคะ อะไรอีก สอง กับ สิบสอง เนาะ สาม ได้ไหม สาม คูณ ยี่สิบสี่ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ อ่ะ สี่ ได้ไหม สี่ คูณอะไรได้ ยี่สิบ สี่ กับ หก ถูกไหมคะ หมดแล้วเนาะ แค่นี้เนาะ หนูก็ตอบไปเลยก็จะมี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี สี่ มี หก มี แปด มี สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ แบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป สี่สิบแปด อ่ะ สี่สิบแปด คุณลูกตั้งตรงนี้นะ อะไรคูณกับอะไรได้ สี่สิบแปด บ้าง หนึ่ง กับ สี่สิบแปด ใช่ไหม อ่ะ สอง ได้ไหม สอง กับอะไร สอง คูณได้ สี่สิบแปด เก้า สอง ไปหาร สี่สิบแปด เนาะ ก็เป็น ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ อ่ะ สาม ได้ไหม สาม ได้ไหม อ่ะ ลองไปหารนะ สาม คูณอะไรได้ สี่สิบแปด มีไหม อ่ะ สาม หนึ่ง สาม ลบกันเหลือ หนึ่ง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด มีเนาะ ก็จะเป็น สาม กับ สิบหก นะคะ สี่ ได้ไหม สี่ คูณอะไรได้ สี่สิบแปด มีไหม อ่ะ ก็ลองตั้งหารเลยนะ อ่ะ สี่ หนึ่ง สี่ ใช่ไหม ลบกันเหลือ ศูนย์ ดึง แปด ลงมา สี่ คูณอะไรได้ แปด สี่ สอง แปด ก็จะเป็น สี่ กับ สิบสอง ใช่ไหมคะ ห้า ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้หกล่ะ หก เจ็ด สี่ สอง หก แปด สี่สิบแปดใช่ไหมอ่ะก็เป็นหก กับ แปด แค่นี้เนาะหมดแล้วเนาะเพราะว่าเจ็ดมันก็อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะมันไม่ได้แล้วเนาะ ก็จะมีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่ หก แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบสี่แล้วก็สี่สิบแปดแบบนี้เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นตอบเลยนะ ดังนั้น ดังนั้นอะไร ตัวหารร่วม หารร่วมของ สิบหก ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปดนะคะคืออะไรบ้างก็ไปจับเลยนะ ต้องเอาทั้งสาม สามอันนะ หนึ่งเออหนึ่ง สอง สี่ใช่ไหม ที่มันเหมือนกัน มีเลยไหม หกเออแปดใช่ไหมคะ หมดแล้วเนาะไม่มีแล้วเนาะอ๋อเพราะฉะนั้นก็จะมีแค่สี่ตัวก็จะมีหนึ่ง มีสองมีสี่แล้วก็มีแปดแบบนี้เนาะเข้าใจนะคะ อ๋อต่อไปข้อสุดท้ายนะข้อที่หก เขียนเหมือนเดิมเลย จำนวนนับ ที่หาร ยี่สิบ ได้ลงตัว มีเลขอะไรบ้าง อ่ะต่อไปจำนวนนับที่หาร สามสิบโอ้โหนี่มีสี่ตัวเลยนะ คือ อ่านี้ ก็จะเป็นสี่สิบ คือ สุดท้ายก็จะเป็นหกสิบใช่ไหมคะ อ่ะคือเลขอะไรเนาะ อ่ะ ทำเลยนะเลขอะไรที่สามารถหารยี่สิบได้ลงตัวบ้างครูนุกขอทำอีกวิธีหนึ่งนะเป็นแบบนี้ไม่ต้องเขียนเป็นโยงๆละแค่แบบนี้ไปเลย หนึ่งคูณยี่สิบ ได้ยี่สิบถูกไหมเราเขียนแบบนี้ไปเลยนะ ต่อไปหนึ่งเราไปสอง สองคูณอะไรได้ยี่สิบ สองคูณสิบได้ยี่สิบหนูเขียนเป็นแบบนี้ไปเลย สาม ต่อไปสามคูณได้ยี่สิบมีไหม อ่าไม่มีเราไม่เขียน ต่อไป สี่ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบมีไหม สี่ ห้า ยี่สิบ ต่อไปห้าใช่ไหมแต่ห้ามีแล้วเราไม่เขียนแล้วเนาะจบแล้วนะคะแค่นี้ ก็จะมีแค่ สี่ตัวเอ่อหกตัวเนาะ ก็จะมีห้า สิบแล้วก็ยี่สิบเขียนใกล้ๆกันแบบนี้นะ ชึบ โอเคตัวต่อไปสามสิบบ้าง ก็จะมีหนึ่งกับ สามสิบใช่ไหม สองกับ สิบห้าเนาะ สามกับเท่าไหร่เอ่ยสิบใช่ไหมคะสามคูณสิบได้สามสิบ สี่ได้ไหมคะสี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสองไม่ได้ ต่อไปห้า ห้าได้ไหม ห้าคูณได้สามสิบ ห้า หก สามสิบ หมดแล้วเนาะ หมดแล้วนะคะโอเคต่อไปข้ออ่ะต่อไปสี่สิบ ทำเหมือนเดิมเลยก็คือมีหนึ่งกับสี่สิบนะ สองกับเท่าไหร่ ยี่สิบ สามได้ไหม ไม่ได้เนาะ สี่ได้ไหมอ่าได้สี่กับสิบนะคะ ห้าได้ไหมห้ากับอะไร แปด ห้า สี่สิบเนาะก็ได้ หกได้ไหมคะ หก หก สาม หก หก เจ็ด สี่สิบสองเกินไปละเจ็ดได้ไหมไม่ได้แล้วเนาะหมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ตอบแค่นี้ โอเคไหมคะ ต่อไปกันสุดท้ายหกสิบมีเลขอะไรบ้าง หนึ่งกับ หกสิบใช่ไหม สองกับ สามสิบเนาะ สามกับเท่าไหร่เอ่ย สามกับสามคูณอะไรได้หกสิบ ยี่สิบใช่ไหมคะ อ่ะสี่ สี่คูณอะไรได้หกสิบ เท่าไหร่เอ่ยอ่ะคิดไม่ได้เราก็ไปหาร สี่คูณอะไรได้หกสิบ สี่ หนึ่ง สี่ลบกันเหลือสอง สี่ ห้า ยี่สิบแบบนี้ก็คือได้สิบห้า สี่กับสิบห้าคูณกันได้หกสิบเนาะ ห้าได้ไหม ห้าอะไร ได้เท่าไหร่เอ่ยห้าคูณอะไรได้หกสิบ อ่ะหารเหมือนเดิมเลย ห้า หนึ่ง ห้าลบกันเหลือหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมคะ ห้า สอง สิบ ห้า สิบสองเป็นหกสิบแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หกได้ไหม อ่าลืม เมื่อกี้ห้าแล้วใช่ไหม คุณนุกขอ ขยับอันนี้ไปหน่อยนะ สิบสอง ต่อไปหกกับ สิบถูกไหมคะ เจ็ดได้ไหมไม่ได้แปดก็ไม่ได้ เก้าก็ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นมีแค่นี้เนาะ อ่ะดังนั้นนะ ตัวหาร ร่วมนะคะ ของยี่สิบ สามสิบ สี่สิบแล้วก็หกสิบนะ มีอะไรบ้าง คือ หนึ่งใช่ไหม สอง มีอะไรอีก สี่ได้ไหมเอ่ยไม่ได้เนาะห้าล่ะ ห้าได้ไหมมีทั้งสี่ตัวเลย แบบนี้ หกได้ไหม ไม่ได้สิบได้ไหมคะอ่าสิบได้ ชึบแบบนี้ เทคนิคนะก็คือหนูหนูดูตัวที่มันน้อยที่สุดก็คือตัวนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆอ่ะต่อไปยี่สิบมีไหม ยี่สิบตัวนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นยี่สิบก็คือไม่ได้แล้วเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นตอบเลยนะคะ ก็จะมีหนึ่ง มีสอง มีห้า แล้วก็มีสิบแค่นี้เนาะที่สามารถหารยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็หกสิบได้ลงตัวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเด็กๆสงสัยหรืองงตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ถามครูนุกได้เลยนะคะ ก็ฝากเด็กๆนะคะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ครูนุกด้วยนะคะ